ในตำนานเล่าว่ามีคนสามคนได้กินเนื้อเงือกเข้าไป คนหนึ่งกลายเป็นสัตว์ประหลาดทันที วันต่อมาเพื่อนอีกคนก็จากไปโดยไม่ทราบสาเหตุ สุดท้ายเหลือแค่ชายหนุ่มที่หวาดกลัวจนต้องหลบซ่อน แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ต่อมาชายหนุ่มก็ค่อยๆลืมเรื่องเนื้อเงือกไปจากใจ เขาแต่งงานมีภรรยาสร้างครอบครัว เมื่อเวลาผ่านไป ภรรยาของเขากลับหวาดกลัว เพราะเขาไม่แก่ลงเลย หลังจากเธอจากไป ชายหนุ่มจึงออกเดินทางตามหาเงือก เพราะเขาเชื่อว่าวิธีนี้จะช่วยให้เขาหลุดพ้นจากการมีชีวิตเป็นอมตะ วันหนึ่ง ชายหนุ่มเดินทางมาถึงหมู่บ้านที่ดูแปลกประหลาด ในหมู่บ้านมีแค่หญิงชราหน้าตาคล้ายๆกัน และพวกเธอก็โหดร้ายมาก ถึงขนาดรีบใช้ฉมวกแทงชายหนุ่มในป่า แล้วโยนเขาลงไปในหลุมที่ลึก แต่ชายหนุ่มกลับไม่เป็นอะไร ไม่นานเขาก็ฟื้นขึ้นมา แล้วบังเอิญพบศพเงือกนอนอยู่ข้างกาย ชายหนุ่มแบกศพเงือกไปหาพวกหญิงชราเพื่อเค้นความจริง แต่ที่คาดไม่ถึงคือหญิงชราพวกนี้กลับเข้าโจมตีเพื่อสังหารเขาอีกครั้ง ชายหนุ่มจนมุมจึงต้องจับหญิงสาวที่นอนอยู่บนเตียงเป็นตัวประกัน คราวนี้พวกหญิงชราจึงแสดงความหวาดกลัวออกมา เมื่อชายหนุ่มเปิดผ้าห่มดู ก็พบว่าขาของหญิงสาวถูกคือคาหนีบไว้ เขาจึงจำใจต้องมัดหญิงสาวไว้ที่หลังของเขา ขณะที่ชายหนุ่มพยายามหนีอย่างสุดกำลัง พวกหญิงชราก็ขว้างฉมวกใส่อย่างไม่ยั้ง โดยไม่สนใจชีวิตของหญิงสาวเลย หลังจากนั้นพวกเขาก็หลบไปซ่อนในถ้ำแห่งหนึ่ง หญิงสาวเล่าให้เขาฟังว่า เธอถูกกักขังเลี้ยงดูอยู่ในห้องมาตั้งแต่เด็ก และวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ออกมาข้างนอก ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องน่ากลัวดังมาจากส่วนลึกของถ้ำตามมาด้วยสัตว์ประหลาดสีม่วงคลานออกมา ชายหนุ่มขว้างฉมวกไปสุดแรง และปักเข้าที่มันอย่างแม่นยำ แต่มันก็ไม่ตาย พวกเขาจึงต้องรีบหนีออกจากถ้ำทันที ตอนนั้นชายหนุ่มก็นึกถึงเพื่อนที่เคยกินเนื้อเงือกด้วยกัน ซึ่งสุดท้ายกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว รูปร่างหน้าตาของสัตว์ประหลาดทั้งสองตัวนั้นเหมือนกันทุกอย่าง ชายหนุ่มจึงตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อค้นหาความจริง